กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านสวนของท่านฤาษีอีกเช่นเคยวันนี้ก็มีเรื่องสงสัยครับจะไปถามท่านฤาษีสักหน่อยเมื่อคลิปที่แล้วท่านฤาษีบอกว่าไปธุดงค์ก็เลยเกิดความสงสัยครับว่าธุดงค์ทำไมธุดงค์เพื่ออะไรธุดงค์แล้วได้อะไรครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปถามท่านฤาษีกัน ไปกันเลยครับ เนี่ยครับคุณผู้ชม บ้านสวนท่านฤาษีมีต้นโพใหญ่ด้วย นี่ก็วิว ภูเขาครับภูกระดึง โอเคครับท่านฤาษีอยู่บ้านพอดี เดี๋ยวจะไปคุยกับท่านฤาษีกันครับ ท่านฤาษีครับ
ว่าไง
เมื่อคลิปที่แล้วเห็นท่านฤาษีบอกว่าไปธุดงค์ตามป่าเขาลำเนาไพรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยเกิดความสงสัยว่าที่จริงแล้วธุดงค์ทำไมธุดงค์ไปเพื่ออะไร ธุดงค์แล้ว ได้อะไรขึ้นมาครับ
โอ้โห นี่เหรอนี่เหรอข้อสงสัย
ข้อสงสัยครับ
เมื่อก่อนเนี่ยก็เราก็เหมือนกันนะเคยสงสัยเหมือนนี่แหละเราก็ตั้งทำคำถามขึ้นมาเหมือนกันนี่แหละ พอดีเราขับรถไปอ่ะนั่งรถไป เปิดแอร์เย็นๆแล้วก็ฟังเพลงไป เราก็เกิดความสงสัยเห็นพระธุดงค์เดินตามถนน เราก็โอ้เดินทำไมเนาะตากแดดเหนื่อยเปล่าๆสู้เราไม่ได้ นั่งห้องแอร์เย็น เนี่ยเราเกิดความสงสัยขึ้นมาเราก็ตั้งคำถามขึ้นมาเราก็เลย ลองลงมือทำเองเลยทีนี้ ลองปฏิบัติเองเลย
อืม
เดินเองเลยทีนี้ เพื่อที่จะรู้ ข้อเท็จจริงว่าเดินทำไมอืม
อืม
เนี่ยนี่เราเดิน เริ่มแรกเราก็เนี่ยเดิน นู่นจาก มุมเขาลูกนู่นก่อนมุมเขาลูกนู่นเราก็เดินมานี่เรื่อยมานี่มามุมเขาลูกนี่ เดินเนี่ยเจริญสติเดินภาวนามาเนี่ย เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็เดินกลับไปอีกเดินตามสันเขานะลูกนู่น
อืม ตามสันเขา
เออตามสันเขาไปนู่นไปก็ไปค่ำพอดีไปค่ำพอดีเราก็เลยกางกดนอนเขาลูกนั่นแหละ นั่นแหละ
โอ้ การกดนอนอยู่ในป่าเลย
เออนอนในป่านอนอยู่เขาลูกนู่นน่ะ เช้าเราก็เดินต่อไปก็เดินไปงั้นแหละ เดินไป โอ้เราก็ได้สัมผัสได้เรียนรู้ชีวิตจริง ของจริงคือเรา ตั้งข้อสงสัยเฉยแล้วเราไม่ลงมือก็ทำมันก็ไม่รู้ มันมันไม่ครบองค์ประกอบรู้อยู่แต่มันไม่ครบองค์ประกอบอืม
อืม
เอาไปเราก็อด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 อยากอยากอดอาหาร เอ๊ะมันเพื่ออะไรโอ้นี่นี่เองกามราคะของเรา กามารมณ์กามละเขากามราคะของเรามันไม่กำเริบอ่ะ เออ กามราคะ นี่หนึ่ง
กามราคะ
แล้วก็ เออ
อะไรคือกามราคะล่ะท่าน
แล้ว กามราคะกับการกามารมณ์กามเสพกามพวกนี้แหละ อืมที่เป็นข้าศึกต่อการปฏิบัตินี่แหละต่อจิตต่อใจนี่แหละ
อืม
อืมกามราคะ ที่เราไปเสพ เราก็พยายามฝึกลดละตัวนี้จิตเราถึงจะ ไอ้นั่นเบาโปร่งโล่งเบาสบายขึ้น
อืม
อืม ถ้าเรามาติดอยู่กับกามราคะนี่มันหนักจิตเรามันหนัก อืมมันเป็นทุกข์ อยากได้อ่ะอยากได้
อืม
ขันตัวเองก็พอแรงอยู่แล้วขันห้าอยากได้ขันห้าผู้อื่นมาครอบครองอีกมันเป็นสิบขัน
อื
<laughs> เออมันก็เลยเป็นทุกข์เออนั่นแหละ
ม
ทีนี้พอ เดินไปเดินไปเกิดความเหนื่อย ความหิว เราก็ได้เห็นขันติในใจเรามีความทรหดอดทนเนี่ย ทีนี้เราเดินผ่าแดด เดินผ่าแดดไปเหงื่อโซมกายเนี่ย เรามองดูอาจจะว่าท่าน ร้อนเดินทำไมร้อนตากแดดร้อนเปล่าที่ไหนได้
อืม
ภายในเย็นฉ่ำอืม
โอ
ภายนอก้มันเหงื่อโซมเฉย แต่ภายในเย็นฉ่ำ
ท่านพิสูจน์แล้ว
พิสูจน์แล้วแต่ ไอเราตอนเรานั่งรถนั้น เปิดแอร์กลับร้อนอีกแหละเปิดแอร์เย็นฉ่ำกับร้อน
อ้าว
อ่ามันกลับกันอีกแหละ
กลับกัน
เออร้อนร้อนอะไรก็ร้อนใจอ่ะไหน สิ้นเดือนไหนงวด มาถึงแล้วหาเงินตรงงวดไม่ทัน ทั้งทั้งที่แอร์เย็นแต่กลับร้อน อันนี้เดินตากแดดร้อนแต่กลับเย็นแน่เราเห็นโอ้อย่างนี้เองท่านถึงเดินเนี่ย
อืม
เดินไปทำไมเราก็สงสัยอีกทำไมเขายังกราบไหว้ โอ้ทำไมไปถึงวัดถึงวาอารามท่านแล้วทำไมเขาถึงไปกราบไปไหว้ท่าน
อืม
ก็ก็เพราะอย่างนี้เองเพราะว่าท่านเดินลดเดินละไอ้กิเลสชำระกิเลสที่มีอยู่ในจิตในใจแหละ อืม ท่านชำระสะสาง ไอ้เราเนี่ยมันโอ้ยมีแต่โลกเต็มเต็มโลกล้วนๆอืมแต่ท่านละท่านสละเพราะเป็นแบบอย่างอะแบบอย่างต้นแบบของการดำเนินชีวิต
ท่านฤาษีครับแล้ว คนที่เก่งที่สุดหรือว่าประเสริฐที่สุด ตามทัศนคติของท่านนี่ ท่านคิดว่ายังไงครับ
โอ้โลกเขามันก็มีหลายแง่หลายมุมเนาะบางคนก็บอกว่า คนเรียนสูงที่สุดเป็นด็อกเตอร์บางคนก็บอกว่าคน นักวิทยาศาสตร์ <laughs> ที่สร้างอะไรสร้างระเบิด ปรมาณูมนูสร้างนิวคงนิวเคลียร์อะไรก็ว่าไป คนเก่งคนประเสริฐของคนแต่ละคนก็มองไม่เหมือนกันเนาะ แต่เรานี่ก็ มองอีกแง่มุมนึง ไอ้คนประเสริฐคนเก่งที่สุดนี่สำหรับเราก็คือคนที่มีสติปัญญานำพาจิตใจตัวเองให้ไกลทุกข์นี่แหละ คนนี้แหละ เรากราบอย่างสนิทใจเลยกราบธุลีที่ติดเท้าท่านก็ได้ถ้าคนประเภทนี้นะ
อืม อืม
อืมนี่แหละไอ้คนที่เขาเก่งนั้นเขาไปดาวอังคารเขาก็เก่งอยู่แต่เขากลับลงมาบนโลกเขาก็เป็นทุกข์เหมือนเดิมแหละ แต่เออนี่เราถึงศรัทธาไอ้คนที่ท่านสามารถประพฤติปฏิบัตินำจิตนำใจของท่านในไกลทุกข์นี่แหละนี่แหละคนประเสริฐคนเก่งสำหรับที่เราทำทัศนคติของเรานี่แหละประมาณนี้แหละ
อืม อืมไปธุดงค์ตามในเมืองนี่เคยไปไหมครับท่าน
โอ้ก็เคยไปเนี่ยเริ่มจากจุดนี้แหละจุดภูกระดึงนี่แหละยังไม่ถึงภูกระดึงเลยจุดภูนี่แหละภูลูกนี้แล้วข้ามไปอีกสามสี่ภูแล้วก็เดินเดินทางลอนแรมไปนู่นแหละเดินไปแล้วก็ไปออกถนนออกถนนออกถนนไปก็เจอเหตุการณ์หลายๆอย่าง
อืม
เหตุการณ์ก็แต่ละที่ก็อาจจะไม่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นเดินไปหิวน้ำคอแห้งผากนี่ก็จะไปซื้อไอ้นั่นซื้อน้ำเขา
อืมเขาขายให้ไหมล่ะท่าน
เขาเขามีตู้โชว์อยู่เขาไปถามเขามี มีน้ำเปล่าขายไหมเขาบอกไม่มีไม่มีไปทางอื่นเขาบอกเขา
อืม
ไล่เราออกจากร้านไปแล้วก็เออเราก็อดทนไป
เขาดูจากลักษณะเราเหรอท่าน
รู้จักลักษณะเขาว่าเราเป็นคนบ้าไง
โอ้
แล้วก็เดินไปอีกเดินไปเจอกลุ่มวัยรุ่นที่เขาขายของอยู่ริมทางขายน้ำกาแฟกาแฟอะไรน่ะ
อืม
ที่เขาตั้งไอ้นั่นน่ะเราเข้าไปก็โดดตกใจเวทขึ้น
<laughs>
ร้องขึ้น
กลัว
กลัวกลัว
กลัวร้องขึ้นเลยนะ
เออร้องเขาคิดว่าเราเป็นคนบ้าจะเข้าไปทำอะไรเขาเราจะไปซื้อของเขา
โอ้
ซื้อน้ำนี่แหละหิวน้ำเออ
ท่านก็เดินไป ใส่รองเท้าแตะเลยนะ
เออรองเท้าแตะนี่แหละ
เพชรบูรณ์
เออจากเทือกเขาเนี่ยเทือกเขาภูกระดึงเนี่ย
ภูกระดึงครับ
เออ
อันนี้ของเราจะเป็นเขตรอยต่อนะครับ
เออร้อยต่อเราข้ามไปสองสามลูกแล้วก็เราเดินไปออกถนน
เทือกเขาเพชรบูรณ์ติดกับเทือกเขาภูกระดึงครับ
เออ เออเดินล่อน
แล้วก็เดินลัดเลาะไปนู้นนะครับ
เออล่อนแรมไปน้ำท่าก็ไม่ได้อาบได้อะไรสองสามวันบางทีก็ไปขอตามวัดวัดบางที่ท่านก็ให้ท่านก็เมตตาให้อาบบ้างบางที่ก็ไล่หนีบ้าง ทำนองนั่นแหละไม่เป็นไรเราไปหาเขา
อืม
อืมเราตั้งใจไปเราจะไปคิดอะไรอืมเราเข้าไปหาเขาเขาอยู่ของเขาดีเราเข้าไปหาเขาเขาไม่ให้เราก็ไม่เป็นไรอืมเราก็ดูจิตดูใจเราแหละไปนี่แหละการเดินธุดงค์เราได้ลดทิมานะในใจของตัวเองนี่แหละลดตัวลดตนนี่แหละเนี่ยถ้าเราแต่งตัวดีภูมิฐาน ถ้ามีคนมาด่าโอ้ถ้ามีคนมาทัก โอ้ยคนบ้าคนบ้าคนบ้ามาแล้วจะมีเด็กมีอะไรมาทักเนี่ย เราจะเป็นไงลองดูจิตรู้ใจ ลองนึกวาดภาพดู
อืม
คงจะโกรธหน้าดำหน้าแดงบางคนดี
อืม
แต่เราคนบ้าไม่เป็นไรเราไม่โกรธไม่อะไรนี่แหละ มันก็ การเดินก็นี่แหละ ประมาณนี้แหละอืม
โอ้
อืม
หลายท่านที่เคยเห็นเส้นทางนะครับเพชรบูรณ์โคราช อาจจะเคยเห็นท่านฤาษีครับ
โน่นน่ะแถบไปเดินไปเข้าเขตสระบุรีไปนู่นพอดีไปเล็บหลุด
ออกสระบุรีไปนู่นแล้ว
เออเล็บหลุด เล็บหลุดแล้วมันก็ ไปต่อไม่ไหวเท้าบวมเล็บหลุด
โอ
ก็เลยหยุดเลยขี่รถกลับ
้
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ ก็ลองดูถ้าไม่ลองก็ไม่รู้
ลองดูเนาะ
นั่นแหละ
หลายคนก็พลาดโอกาสที่จะ ได้สนทนาธรรมกับท่านเนาะเพราะว่า มองติดที่รูปลักษณ์ท่านก่อน
อืม
ก็เลยไล่ท่านหนี
เออนั่นแหละ ก็ประมาณนั้นแหละ <laughs> แหละก็ไม่เป็นไรไปบางที่เขาก็มีจิตใจดีเหมือนกันให้เอาหงอาหารเราเราก็เอาไปได้ไม่เยอะหรอก เอานิดๆหน่อยๆเอาเป็น
อืม
นี่แหละน้ำนี่แหละโอ้สำคัญน้ำเนี่ยมีคุณค่ามากเลยถ้า
อืม
เดินเหนื่อยถ้ามีคน บริจาคน้ำอะไรให้เราเนี่ยโอ้เราอนุโมทนาบุญกุศลกับเขา ดีมากเลยเราเหนื่อยอยู่น้ำอยู่ นี่แหละเหงื่อออกก็สปอนเซอร์อะไรนี่แหละกินไป
เป็นร้านค้าเลยท่านที่ให้
ไม่ตามถนนนี่แหละเขาเห็นเขาขี่รถผ่านเขาก็ให้
โอ้
อืมประมาณนั่นแหละร้านค้าส่วนใหญ่เขาจะไล่หนี เขากลัว
<laughs> เขากลัว
<laughs> ก็กลัวแขกคนไม่เข้าร้านเขาอะไรเขาทำนองกันแหละอืม
โอ้
เพราะเดินตากแดด หน้าดำผมเผ้าไม่ได้สระ อืม
อืม
แต่
เดินเดินยาวเนาะ
เดินยาวเดิน เดินจากนี่ไปเข้าเขตสระบุรีจากภูกระดึงไปเข้าเขตสระบุรีก็ประมาณเก้าวัน
โอ้เก้าวัน
อืม
กี่กิโลครับเนี่ยท่าน
โอ้ ก็เยอะอยู่ประมาณสี่นั่นแหละประมาณสี่ร้อยแหละ
สี่ร้อยได้ไหม สี่ร้อยนู่นละเนาะ
อืมเพราะเราเดินไม่ได้เดินตรงนะเดินรถเลี้ยวคดเคี้ยวไป ตามซอกตามซอยไป ไปเลยแต่ละที่ก็เหมือนกันบางที่ไปนั่งอยู่เขาก็มานั่นมาเคาะหัวเคาะอะไรเล่น <laughs> เห็นผมยาว
อ๋อมีอย่างนี้ด้วย
<laughs> ก็มีก็ไม่เป็นไรครูใหญ่อาจารย์ใหญ่เขาตลก
โอ้
เราไม่ไปยุ่งเขาหรอกเราดูจิตอย่างเดียว อยู่ที่จิตของเราอย่างเดียว
อยู่ที่จิต
เราตั้งใจไป
ร่างกายจะเป็นยังไงก็ช่าง
ไม่ไปเออประมาณนั้นแหละ แต่ก็
ขานี่เดี้ยงหมดแล้วเนาะท่าน
โอ้ขาถ้า
เดินไกลขนาดนี้
เดินไปถ้าเวลาเรานั่งพักเนี่ย ออกสตาร์ทนี่เราก็โผล่ก็เพกไปกว่าจะเข้าที่นี่ก็ไปไกลอยู่ประมาณนู่นแหละ
อืม
ครึ่งกิโลแหละกว่าจะเข้าที่ เราจะเดินกระโผกกระเพก อืมเราก็สู้ไป
แต่จิตใจก็สงบดี
จิตใจเราเดินทำใจเป็นปกตินะพูดง่ายทำให้เป็นเป็นปกติอืม
โอ้ทั้งทั้งที่ร่างกายเจ็บอยู่นะท่าน
นั่นแหละอืมเราต้องแยกอืม
โอ้หมายถึงแยก
เออแยกให้ใจมันเป็นปกติ
แยกใจออกจากกายไปเลย
อืม เออแยกเป็นปกตินั่นแหละทำนองฝึกฝึกเราฝึก ฝึกหัดเราก็ไม่ได้คนคนเก่งวิเศษวิโสแล้วเราฝึกตามท่านที่ท่านว่ามาเราทดลอง
อืม
อืมนั่นแหละ ทดลองเหมือนกับไอ้ความสงบแหละเราเห็นแต่ความสงบในหนังสือเราเข้าใจอยู่แต่สงบจริงๆเป็นไงเราก็ไม่รู้อ่ะถ้าเราไม่ลองอืม
อืม
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
แสดงว่าต่อให้รู้หลักธรรมรู้ข้อพระไตรปิฎก
รู้ทั้งหมด
ทั้งหมด แต่ไม่ปฏิบัติ
ก็
ก็ไม่รู้
ก็ ก็ใบลานเปล่า
ก็ไปร้านเปล่า
อืมคัมภีร์ใบลานเปล่า
โอ
อืม้ อืมรู้อยู่แต่มันรู้เป็นสัญญาเป็นความจำเฉยๆมันไม่ใช่ความจริงอ่ะ
อืม
เออมันเป็นความจำที่อ่านมานั่นมาใครก็รู้ อ่านอ่านแล้วก็ไปบรรยายต่อ บรรยายต่อก็ ไม่มีติดไม่มีขัดบรรยายเก่งแต่ไม่รู้หรอกว่าสงบจริงๆเป็นไงเพราะไม่เคยลองไม่เคยเข้าไปถึง
อืม
อืม สงบใครก็รู้แต่มันไม่ได้สัมผัส
โอ้
อืมเหมือนเหมือนมีคนมาบอกว่านู่นน่ะตรงนู้นน่ะกรุงเทพมันเป็นตึกเป็นนั่นสูงๆมี ห้าชั้นหกชั้น เราก็รู้อยู่แต่เราไม่เคยเห็นอืมนั่นแหละลักษณะเดียวกันนั่นแหละ
อืม ประมาณนั้นเลย
ประมาณนั่นแหละรู้เขาอธิบายเราก็รู้อยู่ แต่เราก็สงสัยอยู่นั่นแหละเพราะเราไม่เคยเห็นไงถ้าเราเคยเห็นแล้วก็อ๋อเราก็รู้แหละที่นี่เหมือนกับการการข้อภาวนาแหละบางคนก็บอกสำนักนู้นภาวนาอย่างนู้นสำนักนี้ภาวนาอย่างนี้
อืม
คำภาวนาน่ะ
อืม
บางคนบางที่ก็หนอบางที่ก็ พุทโธบางที่ก็ทำกสงกสิณทำอะไรก็ นั่นแหละแตกต่างกันออกไป แต่ที่จริงมันก็อันเดียวกัน <laughs> แต่เราเข้าใจมันเป็นตัวรู้อันเดียวกัน
โอ
อันนั้นเป็น
้
เป็นอาหารเป็นกุศโลบายที่ ล่อให้ใจ ล่อให้จิตไปเกาะอยู่เฉยๆ อืม
อืม
อืมเป็นกุศโลบายเฉยมัน ตัวภาวนาน่ะ พุทโธธัมโมสังโฆทำภาวนาได้หมดแหละอันตัวไหนถนัดเข้าจริต
อืม
ภาวนาไปอืมนั่นแหละ
เพื่อให้จิตมันรู้
เพื่อให้จิตมันรู้ให้จิตมันเกาะอยู่กับตัวภาวนาน่ะไม่ให้มันแวกไป สายแสไปข้างนอกอ่ะ
โอ
อื้มฝึกฝึกเออเป็นการฝึกฝึกพอจิตเชื่องเราก็จะเห็นจิตตัวเราได้ดี เห็นจิตตัวเราได้ดีมันก็ จะมีเหตุมีผลขึ้นมีสติมีปัญญามีเหตุมีผล แต่ทำอะไรก็ไม่หุนหันพลันแล่นอ่ะอืม
อืม
อืมแล้วมีความโกรธปุ๊บขึ้นมาก็ ตัวสติจะขึ้นมาเตือนตัวปัญญาขึ้นมาเตือนโอ้ทำเหตุสร้างเหตุอย่างนี้ผลมันจะเป็นยังไง
มันจะมันจะรู้ใช่ไหมท่าน
นี่แหละ เออมันจะรู้สร้างเราสร้างเหตุอย่างนี้ผลมันจะเป็นยังไง ถ้าเราไม่มีสติ พอความโกรธขึ้นมาทำไปตามความโกรธทีเนี่ย
อืม
เออสร้างกรรมไปนี่เนี่ยกรรมหมัดขึ้นกับ เบ้าตาปุ๊บไปเนี่ยโอ้โหนั่นแหละผลของมันก็ก็
อืม
เป็นเรื่องเป็นราวเลยทีนี้เขาก็ตามจับตามนั่นเนี่ยเนี่ยผลของ ถ้าเราไม่มีสติปัญญาเราไปทำตามอารมณ์ความโกรธ โกรธเออนั่นแหละที่มันถึงได้กระทบกระทั่งกันเพราะว่า
อืม
คนขาดสติแหละประมาณขาดสตินี่แหละทำนองนี้แหละ
แสดงว่าถ้าเราฝึกฝนเรื่อยๆฝึกฝนบ่อยๆมันก็ สามารถควบคุมจิตใจเราได้
ได้มันเราเป็นเวไนยสัตว์เนาะเป็นเวไนยสัตว์เป็นผู้ที่ฝึกได้เนาะมันถ้าเราไป เล่นแต่นอกตัวพุ่งไปแต่ข้างนอกมันไม่ได้หรอกมันสิ่งที่มีอยู่ในตัวเรานี่แหละเราดึงออกมาประพฤติปฏิบัติมันอยู่ในตัวเรา
อืม
แล้วเรา พุ่งจิตออกไปไปพึ่งภายนอกนี่โอ้ย ไม่ได้หรอกไม่สิ้นสงสัยง่ายหรอก แต่สิ่งแต่ตัวพระไตรปิฎกอยู่ในจิตในใจเรานี่เรายังเรียนรู้ไม่จบเลย
อืม
มันจะมีผุดปรากฏขึ้นทั้งวันนั่นแหละพระไตรปิฎก คำสอน เราเก็บมาพิจารณาเอา นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ <laughs> เราก็ไม่ใช่คนเก่งคนกล้าเราเพียง ตั้งสมมติฐานสงสัยแล้วเราก็ ปฏิบัติตามไป มันผลเกิดขึ้นยังไงก็เราสูนฟังเฉยๆ อืม
อืม
นั่นแหละ
ใช้เวลาฝึกฝนนานไหมครับของท่านเนี่ย
โอ้ก็นานอยู่นะ หลายปี ฝึกมาฝึกมา ฝึกมาก็มา เนี่ยมาเริ่มมาถือศีลถือศีลตาก ต่างจากศีลห้าหยุดหน่อยนึงอืม ศีลห้าก็ถือกามเมใช่ไหมข้อสามอ่ะ ข้อสามกามเมไม่ประพฤติผิด
อืม
ในกามในลูกในเมียเขาแต่เรานี่มาถือถือศีลพรหมอภัมมจริยา ข้อสาม
ยังไงล่ะท่าน
ไม่เสพกามกับคู่ครองอะไรทำนองนั่นแหละ
โอ
อื้ ม เสพกามอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอท่าน
ก็ขนาดนั้นแหละ
<laughs>
หยุดเสพกามเลยเด็ดขาด
อืม
อืม มันเป็นข้าศึกต่อธรรม
โอ้ฟังดูเหมือนจะง่ายแต่ว่า
เหมือนเหมือนจะง่าย
ถ้าปฏิบัตินี่
เออ
หิน
เออฟัง
หินก้อนเบ้อเริ่มเลยครับคุณผู้ชม
เออ ฟังฟังเสียงดูแล้ว เราก็พยายามทำเสียงมันง่ายๆไปงั้นแหละ แต่
อืม
ลองดูจริงๆก็อย่างที่ว่าเนี่ยตั้งสมมติฐานขึ้นแล้วก็ลองทำดู แต่แรกๆก็ต้องข่มต้องโอ้ มันใครก็รู้อยู่หรอกว่ากิเลสกามมันขนาดไหนอ่ะ
อืม
กามราคะพวกเนี่ย เราก็ตามท่านสอนมาเราก็ทำเอาปฏิบัติเอา เพราะว่าชีวิตชีวิตของเรามันไม่นานนะ เดี๋ยวเราก็จากกันไปแล้ว
อืม
อันไหนที่จะเป็นมงคลแก่ชีวิตไหนที่ดี ที่ท่านออกปฏิบัตินี่ก็เพราะว่าท่าน สงสัยท่านสมมติฐานนี่แหละ
อืม
ท่านกลัวตายแหละท่านออกปฏิบัติน่ะพุทธเจ้า
อืม
กลัวตายตั้งสมมติฐานขึ้นมาเว้ย มีตายมันก็ต้องมีไม่ตายนะทำยังไงถึงจะไม่ตาย อืม
อืม
ท่านก็ออกค้นหาอืม โอ้นี่เอง ถ้าเราไม่เกิดมันก็ไม่ตายแน่ ท่านตั้งสมมติฐานขึ้นมาก็ลงมือปฏิบัตินี่แหละ
อืม
อืมสิ่งที่มีอยู่ในคนนี่แหละ ท่านเป็นคนท่านเป็นมนุษย์เป็นลูกสัตว์ท่านถึง บำเพ็ญถึงรู้เรื่องคนได้ดีอ่ะอืม เหมือนกับ เรานี่แหละพวกดูสัตว์เราก็เข้าใจอยู่มันเป็นสัตว์แต่เรา ไม่รู้เรื่องมันได้ตลอดหรอกว่ามันสื่อสารอะไรกันยังไง อืมสัตว์ก็รู้เรื่องสัตว์ได้ดีคนก็ย่อมรู้เรื่องคนได้ดี
อืม
อืม ท่านก็เลย มองย้อนเข้ามาหาใจตัวเองอ่ะมาเรียนรู้กับตัวเองอ่ะ มันจะมีผุดปรากฏขึ้นใช้ความสงบแหละความสงบมันจะมองเห็น มองเห็นภายในของตัวเองชัดเจนอืม ถ้าเราจิตไม่สงบจิต ปรุงแต่งฟุ้งซ่านไปร้อยแปดพันประการมันก็ มองไม่ชัดเจนหรอกมันหลายอย่างวันวันหนึ่งมันมั่วอยู่ในสมองหลายอย่าง จิตไม่สงบ
อืม
มันเดี๋ยวมันพาเราไปคั่วจับนู่นจับนี่ทั้งวัน หาแต่ทุกข์มาให้เรา
อืม
อืมเดี๋ยวอยากนู่นอยากนี่จับนู่นจับนี่สเปะสปะไปเรื่อยเปื่อยมันก็เลยมองจิตตัวเองไม่ชัดเจน นี่แหละประมาณนี้แหละ อืม
อืม
พูด เยอะไปเดี๋ยวจำไม่ได้เอาพอประมาณ
โอ้คุณผู้ชมยิ่งคุยยิ่งลึก ดูเหมือนจะง่ายครับแต่โอ้ห่างไกลครับห่างไกลเข้าถึงนี่ ต้องใช้เวลาเยอะมาก
เนี่ยเราใช้พยายามใช้คำว่าง่ายๆก็
<laughs>
<laughs> ง่ายดีเนี่ยเพราะว่าเรายากลำบากมาเยอะแล้วเราก็เลยใช้ เลย
อืม
ใช้มันผ่อนคลายอ่ะอย่าไปหนักเออได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อืม ท่านฤาษีชอบพูดง่ายๆนะครับ
เออนั่นแหละเราลำบากมาเยอะง่ายดี
ง่ายดี
เออง่ายดีกับลำบากดีก็เลือกเอาเจ้าไหน เราก็
<laughs>
<laughs> ง่ายดีมันก็น่าจะดีนะ <laughs> แต่ลำบากดีเนี่ยโอ้ย มันก็ลำบากอย่างว่าเนี่ยกว่าจะดี อืมแต่ง่ายดีมันก็ดี นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
โอเคครับ
มีอะไรก็มาถามกันมันก็ดีแล้ว อยากให้ไอ้เทศไทยเรารู้จักตั้งคำถามตั้งสมมติฐานตั้งคำถามแล้วประพฤติปฏิบัติ
อืม
เออตั้งรู้จักตั้งคำถามแล้วก็ลงมือทำ แต่ถามถามในสิ่งที่ดีนะ สมมติฐานสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปลงมือทำหรอก
อืม
ยกอย่างเช่นเอ๊ะเขาติดคุกนี่เขาเป็นไง
<laughs>
เอออย่างเงี้ยมันไม่มีประโยชน์เราก็ตั้งสมมติฐานเฉยๆเราก็อย่าไปลงมือทำ
อืม
อืม มันทำอันที่ควรจะจะทำอ่ะ อันไม่ควรทำก็อย่าไปทำ ตั้งได้แต่อย่าไปทำ
อย่าไปทำ
เออนั่นแหละ ไม่ใช่จะตั้งสมมติฐานขึ้นมาเราทำตามไปหมดมันก็ไม่ใช่อีก อืมเรามีสติปัญญาไต่ตองนั่นแหละ
อืม
ประมาณนั่นแหละ โอเค
โอเคครับคุณผู้ชม หวังว่าคุณผู้ชมจะได้ข้อคิดหลักธรรม ในการดำเนินชีวิตจากท่านฤาษีไม่มากก็น้อยนะครับ เหมือนยิ่งฟังก็ยิ่งลงลึกไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวแอดมินบอยจะ มีข้อสงสัยอะไรก็จะมาถามท่านฤาษีเรื่อยๆครับคุณผู้ชมก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับผม วันนี้แอดมินบอยก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ